เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วตัวตนพื้นฐานที่สุดอย่างหนึ่งของเราเนี่ย มันถูกเขียนเอาไว้บนปลายนิ้วของเรานี่เองครับ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสวิทยาศาสตร์ที่ โห น่าทึ่งมาก ที่ซ่อนอยู่ในรอยพิมพ์เล็ก ๆ พวกนี้กันครับ คือในโลกของการสืบสวนสอบสวนนะครับ ร่องรอยที่บางทีเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละ มันคือเบาะแสที่ถึงจะเงียบ แต่ทรงพลังที่สุดเลยที่มนุษย์เราทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือหัวใจของการพิสูจน์ลายนิ้วมือทั้งหมดเนี่ย มันตั้งอยู่บนหลักการสำคัญมากๆ แค่ 2 ข้อนี้เองนะครับ ซึ่งโอ้โหสองข้อนี้แหละที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือยืนยันตัวตนที่แบบโคตรจะน่าเชื่อถือ ไม่มีใครเถียงได้เลย มาเป็นร้อยๆปีแล้ว โอเคครับ มาเริ่มกันที่หลักการข้อแรกกันเลย ซึ่งข้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนเสาหลักเลยที่ทำให้การวิเคราะห์ลายนิ้วมือกลายเป็นศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมากๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์เราเนี่ย หลายพันปีที่ผ่านมา ในบรรดาผู้คนเป็นหมื่นๆล้านคนน่ะ รู้ไหมครับว่ายังไม่เคยเจอข้อยกเว้นเลยแม้แต่เคสเดียว นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ลายนิ้วมือของเราแต่ละคน มีแค่หนึ่งเดียวในโลกจริง ๆ แบบไม่มีใครเหมือนเลย แล้วที่สำคัญคือ ไม่ว่าเราจะอายุมากขึ้นแค่ไหน หรือพยายามจะไปเปลี่ยนแปลงมันยังไงก็ตาม รูปแบบพื้นฐานของมันก็จะยังเหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยครับ เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะมันถูกฝังลึกอยู่ในชั้นผิวหนังของเราเลย มันเหมือนกับเป็นตราประทับถาวรที่ธรรมชาติให้เรามาแต่ละคนนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐาน 2 ข้อเมื่อกี้แล้วนะครับ สเต็ปต่อไปก็คือ เรามาลองเรียนรู้ภาษาที่ซ่อนอยู่ในเส้นสายที่ดูยุ่งๆซับซ้อนพวกนี้กันดีกว่าครับ คือมองแวบแรกเนี่ยมันอาจจะดูซับซ้อนมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่า ลายนิ้วมือทั้งหมดบนโลกนี้เนี่ยมีพื้นฐานมาจากรูปแบบหลักๆ แค่ 3 ประเภทเท่านั้นเองครับ ซึ่งมาจัดกลุ่มแบบนี้ได้ปุ๊บ การวิเคราะห์มันก็จะกลายเป็นระบบแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลย อ่านในสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ลองดูรูปทางซ้ายกันก่อนนะคะ อันนี้คือรูปแบบที่เขาเรียกว่าโค้งราบหรืออาร์ช จะเห็นว่ามันดูเรียบๆง่ายที่สุดเลย ส่วนภาพขวามือ อันนี้คือแบบก้นหอยหรือ whorl ครับ จะมีเส้นหมุนวนซับซ้อนกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วจริงๆ มันก็ยังมีแบบที่ 3 ที่เจอบ่อยที่สุดด้วยนะครับ เรียกว่าแบบมัดหวายหรือ loop ครับผม เวลาที่เขาจะวิเคราะห์กันเนี่ยครับ ผู้เชี่ยวชาญจะมองหาจุดสังเกตหลักๆ 2 จุดนี้ก่อนเพื่อนเลยครับ ก็คือจุดศูนย์กลางหรือคอ ก็ตามชื่อเลยครับ คือใจกลางของลายเส้น กับอีกจุดคือสันดอนหรือเดลต้า มันจะเป็นบริเวณที่เส้น 3 เส้นมาเจอกันเป็นรูปคล้ายๆ สามเหลี่ยมอะครับ จุดพวกเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นหมุดนำทางบนแผนที่ที่ช่วยให้จำแนกประเภทลายนิ้วมือได้ง่ายขึ้น แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือต่อให้คนสองคนอาจจะมีรูปแบบลายนิ้วมือหลักเหมือนกันเป๊ะๆเลย เช่นเป็นแบบก้นหอยทั้งคู่ แต่สิ่งที่เป็นตัวการันตีเลยว่าลายนิ้วมือจะไม่มีวันซ้ำกันเด็ดขาด ก็คือรายละเอียดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ตามเส้นต่างๆ นี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าจุดลักษณะพิเศษ หรือ minutiae แล้วนี่ก็คือตัวอย่างของจุดลักษณะพิเศษที่ว่าครับ อย่างเช่นเส้นหยุดก็คือเส้นที่อยู่ดีๆ ก็สิ้นสุดลงไปเฉยๆ หรือจะเป็นเส้นแตกที่มันแยกออกเป็นสองแฉก หรือแม้กระทั่งจุดเล็กๆ ที่โผล่ขึ้นมา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือรายละเอียดที่ทั้งคอมพิวเตอร์และผู้เชี่ยวชาญใช้ในการเปรียบเทียบ เพื่อยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันจริงหรือเปล่า โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของความท้าทายในโลกความจริงของงานนิติวิทยาศาสตร์กันบ้าง นั่นก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้รอยนิ้วมือที่มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หรือที่เขาเรียกว่าลายนิ้วมือแฝงเนี่ย มันปรากฏตัวขึ้นมาให้เราเห็นได้ คือทุกครั้งที่เราเอามือไปจับอะไรสักอย่างเนี่ย ร่างกายเรามันจะทิ้งคราบเหงื่อกับไขมันเอาไว้ เป็นเหมือนรอยประทับที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ย โอ้โห นี่คือหลักฐานชิ้นที่สำคัญมากๆ ที่เจ้าหน้าที่ต้องพยายามเก็บมาให้ได้เลย แล้ววิธีการที่จะทำให้ลายนิ้วมือแฝงมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็จะเลือกใช้สารเคมีที่ต่างกันไปตามพื้นผิวของวัตถุนั้นๆ ครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นบนกระดาษ เขาก็จะใช้นินไฮดริน เพราะมันจะไปทำปฏิกิริยากับกรดอะมิโนในเหงื่อของเรา แต่ถ้าเกิดเป็นบนพื้นผิวเรียบๆ มันๆ อย่างแก้วหรือพลาสติก เชื่อไหมครับว่าเขาใช้การรมด้วยไอของกาวตราช้างนี่แหละครับ เอาละครับ พอเราเก็บหลักฐานได้แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการหาเจ้าของลายนิ้วมือ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีสุดล้ำเข้ามาช่วยแล้วครับ นี่เลยครับ เทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนเกมไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ASIS หรือที่เราเรียกกันว่า ASIS เนี่ย มันคือระบบพิสูจน์ลายนิ้วมืออัตโนมัติ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือฐานข้อมูลดิจิตอลที่ใหญ่มากๆ ที่สามารถเอารอยนิ้วมือแฝงแค่รอยเดียว ไปเทียบกับข้อมูลเป็นล้านๆลายได้ ภายในเวลาแค่ไม่กี่นาที คือเป็นงานที่ถ้าให้คนมาทำเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับ กระบวนการทำงานของ AFIS เนี่ยเข้าใจไม่ยากเลยครับ มี 4 สเต็ปหลักๆ คือ 1. สแกนครับ คือแปลงลายนิ้วมือให้กลายเป็นไฟล์ดิจิตอลก่อน 2. วิเคราะห์ คือตัวระบบเนี่ยจะหาระบุตำแหน่งของจุดลักษณะพิเศษต่างๆ ให้อัตโนมัติเลย 3. เปรียบเทียบ อันนี้คือการเอาไปค้นหาในฐานข้อมูลยักษ์ใหญ่ว่ามีลายไหนที่คล้ายกันบ้าง และสเต็ปสุดท้ายที่ขาดไม่ได้และสำคัญที่สุดเลยก็คือ 4. ตรวจสอบยืนยันครับ คือถึงเทคโนโลยีจะเก่งแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนจริงๆ มาดูด้วยตาตัวเองเพื่อคอนเฟิร์มผลอีกทีหนึ่งครับ แต่รู้ไหมครับว่า ความสำคัญของลายนิ้วมือเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในงานสืบสวนคดีอาชญากรรมเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมีบทบาทที่สำคัญมากๆ ในการช่วยยืนยันตัวตนของบุคคลในเหตุการณ์น่าสลด หรือโศกนาฏกรรมต่างๆ ด้วย คืออย่างในกรณีที่ต้องระบุตัวตนผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติใหญ่ ๆ นะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องเอาข้อมูล 2 ชุดมาเทียบกันครับ ชุดแรกคือข้อมูลหลังเสียชีวิต หรือ post mortem อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือลายนิ้วมือที่เก็บจากร่างของผู้เสียชีวิต แล้วเอาไปเทียบกับข้อมูลชุดที่ 2 คือข้อมูลก่อนเสียชีวิต หรือ antemortem ซึ่งก็คือลายนิ้วมือของคนคนนั้นที่เคยถูกเก็บเอาไว้แล้วตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ แล้วข้อมูลก่อนเสียชีวิตนี่มาจากไหนล่ะคะ นี่แหละครับที่น่าสนใจ คือลายนิ้วมือของเราเนี่ย มันถูกเก็บไว้ในเอกสารราชการต่างๆ เยอะกว่าที่เราคิดอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนทำบัตรประชาชนทำพาสปอร์ต หรือแม้แต่ใบขับขี่ ซึ่งแหล่งข้อมูลพวกนี้แหละครับ ที่มีค่ามากๆ ในการช่วยยืนยันตัวตนของผู้ประสบภัย โดยเฉพาะในเวลาที่วิธีการอื่นๆ มันใช้การไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับว่า สุดท้ายแล้ววิทยาศาสตร์แขนงนี้ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือในการไขคดีหรือจับผู้ร้ายเท่านั้น แต่มันยังช่วยคืนเกียรติ คืนชื่อ และคืนตัวตนให้กับเพื่อนมนุษย์ของเรา ในวาระสุดท้ายของชีวิตได้อีกด้วยครับ และนี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆ ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ คือในยุคที่เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างการสแกนม่านตา สแกนใบหน้า เข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจ้าลายนิ้วมือที่เป็นวิธีระบุตัวตนที่คลาสสิกแล้วเก่าแก่ที่สุดเนี่ย มันจะยังคงเป็นกุญแจดอกหลักในการยืนยันตัวตนของเราอยู่หรือเปล่า หรือมันจะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อนกว่าเดิม ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องให้อนาคตเป็นคนให้คำตอบกับเราล่ะครับ